หมอเวียงหมอเวียงมาครับเอาเหรอเฮ้ยบ่เขาจะโทษใส่หมอแสนก่อนนะ โทษใส่หมอแสนที่เขาพบกันอยู่วันนี้ก่อนนะ
<laughs>
ว่าไปก็ บ่ได้ตีอย่างหลงตีเพิ่นบ่ได้มารอมาเดียวจังดิ
อ่า
ห้องกว่ากว่าเดียวสามคนให้ตัวเองเลย
เจ็บบ่นะ
ปวดบ่ปวดเหี่ยวนะ
เอาไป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 เหี่ยวบัดนี้เหี่ยวไป
ปวดเลย ทางเป็นแค่ปวดนะบ่
โอเคโอเค
ปวดก็ออกไข้อยู่เดี๋ยวนี้
จะคมเฮ็ดเนาะ ปวดเหี่ยวพุ่นน่ะ
ไอ้เหี่ยวบ่ มันเบ่งนะอย่างเอ๊ะตกเลยเนี่ยเบ่งโยนะ
ฮะปวดท้องเหี่ยวเลย
คอยพยายามถ่ายยิบนะหนูเนี่ย
สู้บ่ว่าป้าจับมือ
อ่าๆ
ชูบ่
ชู้เนี่ยจุงคือช่างย่อผมว่าเจ้ากะ
เดี๋ยวบ่
สู้
คอยลุกเด้อคอยลุกเด้อ
ไปอัน
ขึ้นจะออกคุณไหนจะออกของน้ำตัวเองก็บ่ให้ออกขังอยู่นี้ว่ะ
ไปบ่
อย่าลมจับลมหยังว่ะ
อ๋อ ดุกกระดุกยากเนาะ
นักไร
แม่น
อ๋อ เอา เข้าหันบ่ป้าเอ้ยเข้าหัน
โดยพี่น้อง กะ มื้อนี้กะ อยู่เฮือน น้องมีนาก็จักสิเอิ้นอะไรเนาะพี่น้องจักสิเอิ้นอาหรือว่าเอิ้นป้าสิเอิ้นอะไรเนาะ กะเอื้อยน้องทางบ่จิตเพิ่นเนาะ เป็นเอื้อยน้องทางบ่จิตเพิ่นเพิ่น ลูกสาวเพิ่นมีลูกเนาะพี่น้องแล้วน้องมีนาก็ มาเยี่ยมเพิ่นเนาะโดยนั่นแหละเนาะก็ บ่ได้ออกไปข้างนอกเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าฝนก็ครึ้มตกเนาะ คือสิตกแล้วล่ะมื้อนี้เนาะเบิ่งสีฟ้าสีฝนก็ได้ครึมๆแน่เนาะโดยก่อนอื่นก็ กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงเบิดจุผู้จุคนเด้อเนาะว่าพี่น้องฝั่งไทยว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่องสาวมีนา Channel อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โดยก็ บ่ได้ไกลปานใดจากเฮือนสาวมีนาเนาะพี่น้องก็ ใกล้ๆนี่แหละเนาะเฮือนเพิ่นก็ใกล้ๆกับวัดเนาะพี่น้องทางพุ่นก็ จะเป็นวัดเนาะแล้วก็นี่จะเป็นเฮือนเพิ่น มื้อนี้ก็บ่ได้มาผู้เดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องก็มากับ แม่อนุนน้อยแล้วก็มีอนุนน้อยนำเนาะพี่น้องเนาะโดยเดี๋ยวสิ สาวมีนาพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งเลยเนาะ ว่าหลานน้อยละจักสิเอิ้นหลานจักสิเอิ้นป้าจักสิเอิ้นลุงเนาะก็สิไปถาม เพิ่นเลยเนาะว่าสาวมีนาแนะนำทางสาวมีนาเอิ้นว่าแนวใดเนาะพี่น้องเอิ้นชื่อเพิ่น หรือว่า เอิ้นลุงหรือว่าเอิ้นป้าหรือว่าเอิ้นอาเอิ้นอาวเนาะก็ ทางสาวมีนาก็บ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะพี่น้อง มีแต่ว่าเอิ้นแม่เพิ่นน่ะแต่ว่าสาวมีนาเอิ้นย่าเนาะพี่น้องเนาะ โดยไปพี่น้องเดี๋ยวสาวมีนาก็สิเข้าไปอยู่ในเฮือนเพิ่นเลยเนาะ โดยพี่น้องอันนี้จะเป็นรถเฮา <laughs> ก็ยังบ่ทันได้ล้างเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าขี้ดินหั้นนะ เต็มเลยเนาะโดยผู้ เสียงอ้ำอ้ำอยู่เนาะ นี่แหละประตูเพิ่นเนาะ เพิ่นเด้ ไผน่ะให้
นี่จะเป็นที่ไหนว่าหมู่เคยเป็นอยู่บ่ว่าโดยสบายดี
โดยสบายด
โดยสีบายดีเด้
สบายดีหมดทุกผู้ทุกคน
อสบายดี
โดยและใช้คนหน่อย
มานำกันพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อยู่กรรมบ่บัดนี้
คนหน่อย
อยู่แล้วลงเนี่ยคืนนี่เอาออกคือออกเลย
อ๋อเป็นอะไรน่ะยะ
มันหัก มีแต่หักแล้วก็บ่เห็นหุ่งมัน
หักบ่
บ่เห็นหุ่งเห็นหยัง
อืม ว่าอยู่กรรมบ่ได้เนาะ
อยู่กำบ่ได้แบบนี้นะ
อะไรเพิ่นเว้าว่าอยู่กรรมบ่ได้เนาะ
แม่นแม่น
อยู่กำบ่ได้เท่านั้น
อยู่ น้ำมนต์บ่คือว่าอยู่ห่างไหม
มื้อนี้นั่นไปเอาน้ำยาเย็นเมวันให้ได้มาให้มันกับน้ำมุนต์เมเพิ่นได้ไปเอามาคืนนี่
อื
ให้น้องกลางมุ้งลูกล่ะเออยันยุงเด้อลูกเด้อยันยุงครบน้องเด้อ
ม เฮาก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นคลอดลูกว่าเอ้าเบิ่งคลิปบ่แซนเพิ่น
ไป ตอนเช้านั่นไปกวดไปผากท้องนะ
โดย
ไปผากท้องเพิ่นว่าอันวันที่30ท้ายเดือน
โดย
จะได้นะ
บัดคลอดก่อนบ่
โหดก้นบัดมาบัดโมตัวนึงนั่นมาตะก้อยเพิ่นว่าวันที่6 ที่6เดือน9ยังสิได้นี่เพิ่นนั่นที่6เพิ่นน่ะแม่นความตัวนี้มานี่ผู้อยู่กันแล้ว
อ๋อ
คือผากซ่าแท้
เขาก็มามานี่ โอ้ผากอยู่แต่เก่าก็ผากอยู่
โอ้ไปผากนัดตามเพิ่นนัด
ผักท้อง ตาเพิ่นน่ะ
กี้ผากชลานี่เขา
ผากศาลาบ้านเฮา
ชลาบ้านเขา
ผากสลาบ้านเฮาแล้ว
เจ็บบ่
2 เดือน
อ๋อ
มันเป็นแนวใดก็อันนั้นนะ
มันปั่นบ่
มันกี่
มันกิ้วบ่
มันไปถ่ายมาออกเลย
ถ่ายบ่ออก
โอ
ถ่าย้มาออก
เอาตอนนั้นก่อนเฮาสิมาแต่ห้องหมอ
เหี่ยวชงเถือเพิ่นก็บ่ได้ให้มาอยู่ในหมอนะ
เหี่ยวนี่เหี่ยวน้อยๆอ๋อ
เพิ่นน่ะอยากเมื่อก็เมื่ออันเพิ่นบ่อยากมากินน้ำร้อนเพิ่นพ่วงท้องว่าเพิ่นเหี่ยวบ่เหี่ยวชงเถือเหี่ยวก็บ่ลายดอกได้บ่เถือละจก
มันเหี่ยวเทื่อละนิดละน้อย
มาได้เดิดอ้าวตามใจเพิ่นน่ะก็ไปเส้นไปหยังแล้วมานี่
อ๋อ
มื้อกินน้ำร้อนอยู่บ้านเฮาติ
มันมามันบ่ มาไปเหี่ยวว่าพอญานำไปเหี่ยว เบ่ง เหี่ยวเหี่ยวได้บ่แม่นสิว่านั่นได
บิ่งยามใดก็บ่ออกติหยะ
จังไหนลงไป ขึ้นมาบ่ทันได้นอนบ่ทันได้ล้มนำชะแน่น่ะ จังไหนมาอีกแล้วลงไปเด้อเที่ยวอยู่เบิดมื้อเบิดคืนมื้อนี่
อืม
ว่าสิไปได้คืนนี่น่ะว่าสิไปอีกไปก็ยังเพิ่นให้มื้อนี่
อืม เอาลูกถึกงาน
ว่าสิไปก็ยังเพิ่นให้มื้อ
ลานถอยก็ได้
โอ้ย
เพิ่นว่ามานั่นก็ฮับอยู่หามีเรื่องใหม่ได้เข้ามาเพิ่นว่าคุณข่อยบ่ได้ให้เมื่อ
โดย อืม
เอ้าทีเดียวแต่เนาะอันนี้พากันไปเซ็นกันไปเชียร์ซิโน่แหละ เพิ่นก็ว่าเหี่ยวแล้วพุ่นน่ะข่อยนี่พาออกก็เหี่ยวดิ คำว่าตัวเองบ่ได้พา
บ่เห็นหุ่งบ่หรือว่าแนวใด
เบนหุงเลย
บ่ได้เห็นหุ่งเฮืองได้คืนนี่น่ะ
อืม
เออเป็นแบบว่ามืดลงเลยบ่
จังว่าฮึ มืดลงเลยบ่เห็นหุ่งเห็นหยัง
เฮาอยู่กรรมบ่ได้เนาะ
เอาลงเอาลงมานอนพี่อยู่กรรมบ่ได้เดี๋ยวนี้น่ะเพิ่นว่านะ
อยู่ยาเย็นเนาะ เจ็บแอวพร้อมบ่
เจ็บแอว
มันนี่ไปเว่าแล้วแม่วันนี่ผู้หมอเขามาใจเย็นนี่นั่นอ้าวที่เอาเมื่อน่ะพวงผุนแห้งนั่นเอาเมื่ออาเอ้ยเอาเมื่อแล้วก็ต้มให้มันกินมดลูกยอดเลยนี่นะมดลูกที่ออกได้อีนี่แล้วว่ะ
อืม
เอาเมื่อกินนั่นจักล็อกแล้วว่ะมาเลย
เฮได้เฮออกอยู่บ่
ออกได้เพิ่นจนเอาให้มาพัง
ออกอยู่บ่เฮ เออ
คำว่าบ่เบิดเพิ่นก็เว้าได้เนาะนี่หมัวยันเฮบ่เบิด
แม่น
โดยโดย
มันบินเพิ่นว่า
อืมปกติเนาะยันว่าเฮออกโอดเนาะ
หมอเพิ่นเอาให้แล้วเพิ่นออกแล้วว่าเพิ่นก็
ยันว่าแห่ออกมาเบิด
มันแม่น้องนิวเพิ่นมาว่า
อืม
เฮาได้ยินเฮาเห็นในโทรศัพท์อาชีพเพิ่นว่ายันเครื่องมือเพิ่นออกบ่เบิดจักบ่เรา
บ่าวดอกเบาเป็นแต่ตกใจแท้
เนาะ ถามคักเลยนะจังได้มาน่ะ
บ่เครื่องมือนี่มันต้อง
บ่ท่านมอ
พวกปาดบ่แม่นบ่นี่เฮาออกเองแม่นบ่
บ่ได้เพิ่นได้ไปปากไปหยังเพิ่นยิบเพิ่นหยังเพิ่นเอาออกแล้วเพิ่นว่าอันว่าชำหลกชำดีข่อยบ่ได้ยัดเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกเลยได้จังนั้น
บ่แล้ว อืม บ่บ่ถ้าว่ามันแบบว่าเฮาบ่ได้ปาดออกนะบ่เป็นหยังอันนี้เฮาแบบว่าเฮาเบ่งออกเองนะแบบว่ามันแผล
เออ
เบ่งออกจริงเนาะ
ภายนอกเพิ่นบ่แม่นมีแนวลืมดอกบ่แม่นว่าไปปาดต้องมาตีท้องตีไส้เฮาอยู่ในพุ้นเนาะ
เออนั่นแหละถึงว่าน่ะ
เป็นตาย้าน
เออ
เออสิกลับไปหาเพิ่
เป็นตา เนาะ
เออแตกบ่แตก
นก็ย่าเพิ่นหายเลย จำเป็นมาเวียงมันหายแน่มาเวียงนะ
เอ้าเฮ้ยลูก คนน้อย
โอ้หลานข่อยพู้หาไปชังน่ะ
ยังหามบ่ได้
ฮะ
มันยังไงนี่มาเปิดเบิ่งยังอะไร
มีหยังอ่ะตู้ยาก็สิมีแต่บางนาวได้น่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะตู้
เอาน้ำเย็นเด้อชาหามเอาแม่เย็นบ่
น้ำเย็นบ่
คนหาตู้ยาแล้วบัดนี้
เปิดตู้เย็นเลยอยากได้นั่นบ่เอาบ่
นั่นแหละ ใช้คนน้อยเฮาน่ะเบิ่งดูบัดนี้ยังบ่เคยเบิ่งยังบ่เคยเห็นซ้ำว่าไปเยี่ยมเพิ่นก่อนนะว่ะอ้าจมูกโด่งอันนี้เนาะคือพ่ออันนี้นี่นะ
เออเบิ่งดู แล้วก็ เขาบ่เชน เพิ่นก็บ่ได้จากมาปานใดดอกมื้อน่ะ
จักโลอันนี้ยะ
โลเก้าขีด
โล9ขีด น้ำหนักบ่นั่นเนาะ
บ่ฮอดโทงนะเพิ่นว่าให้กินนมแม่เพิ่นน่ะ
เฮ้ยมันแน่ตานะ แน่ตานะ
มันทันได้เย็นเลยลูก
เอ้ยคนน้อยเอ
นั่งเด้อลูกไป้เบิ่งนอกไป
ยมันแน่แก้มนะ
ไปเบิ่งนอก
อือ
ฮู้อยู่ได้มันก็สิว่าฮู้บ่ได้ให้ก็แม่นว่านั่นโอ้ยมีฮอดเวรได้แม่ก็บ่หัน
แก้มนะ บ่ได้ให้เนาะ แม่น
พี่น้องก็ย่างตกปุ้น
และแม่
อยู่
แม่ก็บ่หัน
เออเบิ่งเบิ่งร้านนะ
กลางมุ้งให้ได้ลูกอย่าแมงวันตอมน้องนะเห็นบ่
เอาบ่ อันนั้นน้อย
เอ้
เอาบ่ลูกเอาบ่เอาบ่น้องนะ
ยเฮ็ดตะปุยอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปาวันก็เนาะ
น้องสาวได้นะ
กลางคืนก็บ่ได้ให้บ่
บ่มันให้แบบมันอยาก
อืมจับมือน้องแน่
แบบมันอยากนะมันให้
จับมือน้องว่านะฮะ
หานมให้กินได้ก็นอน
กับเหนียวและ
บ่ได้ให้ติ
นะฮะ
ใครอยู่เนาะว่าบ่ง่ายเลยเนาะ
อืม
ในหมอนะ
อย่าบายหน้าน้องเด้อลูกเด้อ
คุณเจ้าตอนแม่นความเพิ่นเว้าอยู่ได้เพิ่นว่า3
จับมือหน่อยอยู่
โมงเช้าเด้อเพิ่นว่า แม่ก็จับบ่นี่ก็บ่ให้มือดอกเขาบ่เชนบ่เวียงเพิ่นน่ะมันมาโลได้นะหมอนะเจ็บนั่นห้องกว่ากว่าอยู่แล้วมันปากเป็นทั้งสิเก่ง เออเด้อกาที่ใด ว่าคำอยู่เรือนนี่เอาออกแล้วว่ะ
เจ็บเนาะ
เอาให้อันนั่นลูกให้น้องกลางมุ้งลูกยันแมงวันเลยลูก จะยับออกมานั่งอยู่ข้างๆพี่ลูกล่ะ
อืม
คนบอกคนบ่ปากเว้าโลด
พ่อเปอร์เซ็นต์ บ่ พ่อสิไว้
ว่าเป็น
ตอนเบ่งออกบ่
พ่อแสนบ่
ดูได้ลูกก็เจ็บแน่แล้วเฮ็ดได้จ้ะ
เพิ่นก็ยิบแล้วยิบแล้วบอก
นี่ นี่ นี่ก็
เพิ่นยิบผู้คนนั่นแหละแต่เมียบ่เตียงได้อยู่บ้านแท้ไปเพิ่นยังยิบเนาะ
แม่นั่นน่ะ
แล้วเพิ่นยิบนะ โอ้บาดเพิ่นยิบเพิ่นก็บ่ใส่ยาเฮาแล้วเพิ่นบ่ได้ใส่แล้วเพิ่นก็ยิบแล้วเพิ่นก็ห้อยแล้วห้อยหนังชดๆนี่ด้วยแล้ว
บ่ได้ใช้ได้
เป็นตาย้าน
เอ้า
ผู้คนได้
คลอดลูกนี่เพิ่นบ่ได้ใส่ยาให้เฮาได้
อีหลีเด้อติ
บ่แล้ว
เพิ่น
สิได้อยู่บ่บัดนี้เนาะเฮานะ
ข่อยก็ไปได้อยู่หั่นคือกัน
ยิบคือกันบ่
คือกันเฮาออกธรรมชาติก็ยิบแล้ว
ยิบได้
บ่คือได้เฮาออกปึ๊บแล้วเฮาอยู่บ้านเฮาเนาะเฮาอยู่กำ
แม่น
แล้วเลย
อยู่ไว้โลดนะเจ็บตอนยิบมันประมาณ3มื้อ เจ็บประมาณ3มื้อ3มื้อ แล้วก็เช้าบัดนี้
เพิ่นว่าเมื่อนั้นชุม
เช้า
จังย่างหันบัด
เจ้าสิเฮ็ดแบบไรเพิ่นว่า
จังย่างหันประมาณ3 มื้อ
เพิ่นบ่ได้ให้อยู่ไผเพิ่นบอกนะ ยันเวรชุมเจ้าเนาะเพิ่นน่ะมันสิลาสิเจ็บเพิ่นว่า
ประมาณ3 มื้อ อดเอา
มาบัด
อดเอา
โตบัดอยู่ไผได้เนาะหาบ่ได้ย่างดอกโตหนฮูนบาดมันอย่างนั้น
เอ้า
อืม
ยันคันแม่นอยู่ไผได้เวรชุมเจ้าได้แม่เอ้ยเพิ่นว่า เพิ่นสิเจ็บเพิ่นว่า
เฮายิบแน่
แล้วก็บ่ได้อันใกล้ดอกโตไผนั่นมีแต่ต้มน้ำร้อน
เอาเบิ่งลูกได้จะเห็นของแม่
นี่มันกินน้ำร้อนบ่ได้แม่นี่
กินน้ำร้อนบ่ล่ะ
ตักออกมาจนเย็นเด้
เห็นแต่น้องไอ้เนี่ย
มันกินน่ะอมอะไรเด้อย่างได้ดงน่ะ
กินน้ำร้อนบ่ได้ไปกิน
กินได้กินน้ำร้อนได้จั่งเซาไว
บ่ได้ยามากินบ่
ได้อยู่
กินน้ำร้อนๆน่ะ
ฮะ
กินยานำเด้อ
อืมอยากอ้วกออก
มีแต่หักได้คืนนี่
อ
อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่
ืม
แข้งกี้คือบ่ได้บิ่งแน่
กำบ่ได้
น่ะคือเบ้งแบบนี้ติ
อันมันบิ่งเนี่ยวางหันวางสิมาแต่หน้าได้ลำหน้าบิ่งบิ่งได้ดูมันโยกโยกืได้คือแข้งเฮาเนี่ยเบาย่อง
อ ม
เอ้าเราจะใส่สิได้ลูกแล้วค่ะว่าแข้งแล้วโยกแล้วหน้าตาแล้วก็ลงแล้วพุ่นว่า
อืม
บ่เฮ็ดลูกดาบ่
นี่มันมาบิ่งแห้ง
บวมดิ
นี่เด้แม่ถ่ายบ่เห็นยา
อีกวานนี่
อืม
จักเฮ็ดข่อยนะ
จักความเฮ็ดแหละอันนี้ก็ได้
มันลูกก็ลูกบ่ได้หนักนะมันหนักมันนะ
เอ้าไปพักมันก็บ่เห็นได้ลูก
หนักกระตนกระโต
เห็นบ่น้องนะเอาบ่น้องเอามาเยี่ยมบ่
แต่บ่ได้กินน้ำร้อนเลยบ่ยะ
บ่ได้กินได้มันนี่กินห้อง
บ่
บ่ได้กินเลย
ใจเย็นเพิ่นได้มันนี่คนเฮามัน
กินยาเย็นบัดนี้เนาะ
เพิ่นให้กินยาเย็นมัน
บ่มีเงินซื้อนมให้น้องกินบ่
แหละ
บ่เห็น เอาไปพักของแม่
กินแล้วบ่ข้าวน่ะ
<laughs> กินแล้ว
ข้าวจี่เด้อ
อันข้าวหุง
ข้าวหุง
มันบ่ทายเพิ่นน่ะยามมันทายยากกินนั่นน่ะกินข้าวหุงก่อน
อ๋อ กินข้าวหุง
มาพี่ว่ามี
หุงเอาข้าวเจ้า
กินได้อยู่ข้าวหุงน่ะ
ไปเบิ่งอยู่น่ะเอ้ยเฮ็ดหยังบ่ล่ะ เอ้ยเฮ็ดหยังน่ะเอ้ยนิวอ่ะ
นี่มาโจบเบิ่งกินนี่
เอ้ยนิวว่าน่ะ
โอ้แม่ตุ้ย
เอ้ยนิวว่าเจาะเบิ่งแม่เพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่ได้มาแม่ตุ้ยก็บ่ได้มาแม่ตุ้ยมานอนนำคืนนึง
อ๋อ
อันน้องเพิ่นบ่สบาย
แม่เพิ่นอยู่กำเลยเนาะ บ่เฮาอยู่ยาเย็นนะสบายเด้อ หางไม้ผลใส่เหล้าบ่คือโอ๊ยบ่
บ่
จะมาหางไม้ผลใส่เหล้า
เพิ่นใช่ บ่ได้เอาตัวเราคือแม่รวมน่ะไปแม่ไปผลอีกแต่ก้อยบ่ได้เบื่อมันสิได้บ่ได้ง่ายได้ไปผลไว้โลด
มันตัวอ่านนะ
เพิ่นอาบพร้อมบ่
เออต้องอาบ เออทั้งอาบทั้งกินได้เพิ่นบอกนะ
อาบกับยากินเด้อเนาะ โอ้ยอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดป้า
กินกะบ่หลายดอกมันบ่คืออยากแล้วจังกิน
เบิ่งนั่งดีๆนั่งดีๆ
หมู่หลานน้อยเพิ่นก็ได้เนาะ
อ้ายหลานน้อยกับมึงเนี่ย
เบิ่งก็ที่รักกันเนี่ยน่ะ
กุมกันอยู่น่ะ
เอายอน
คือบวมเลยเนาะยาเนาะ
เจ็บดีแท้
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
บวมนะ
บ่เขาว่ามันเหี่ยวสะดวกนั่นหันใจมอนนี่มันบ่เหี่ยว
เอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็
อืม
ได้ตัวน้ำโท่งนะ
ดเฮ็ดเฮ็ดคนหน่อยบ่บ่กินหำบ่บ่บ่
ไปหาแพทย์เพิ่นบ่วะ โทรใจชาน้ำพรเพิ่นเพราะว่าเฮายาแล้วบ่มีถือมียาเดี๋ยวนี้
อืม
ว่าใจเพิ่นมากวดเบิ่งน่ะ
อืม
อืมเนาะยาบัวนะเนาะ
ระยาแล้วติ
อันนี้ว่าชานุชบ่ชานุชเพราะว่าเราอยู่สวรรค์ได้ป่ะ
จักคอมเฮ็ดนี่ก็ได้
เจ้าของเฮ็ดมันตูเข่งน้ำท่งนี่ไง
อัน กินอันนี้กินอันนี้บ่ได้ยุบลงจักดีบ่กิน
จังก็หากินเช้านี่ได้
ไข้แน่ละว่า
หาได้ กินอันนี้ก่อนกินอันนี้ก่อน
ว่าอันนี้ได้มาจากมือตานะ
แม่นเบิ่งชีเพิ่นก็คือสิไข้แน่แหละ
มันทอนักที่ชื่อได้ดีนี่
นั่นย่างแล้วบ่ลุกแล้วบ่ลุกไปอาบ
แม่น
ลูกกับเฮาเอาออกเลยเฮาแน่จูม
น้ำไปหยังแล้วบ่ โอ้ยังครึ่งอยู่
บ่
พึง
ครึ่งกระทุนกระโตอยู่เนาะ
เฮาแน่จูมออก
แต่ว่าบวมแห้งอะดิเพิ่นน่ะ
โดย
รวมให้
ปกติก็ออกแล้วก็อันนี้ก็ยุบด้วยเนาะมันหยังก็ยุบนำแล้ว
แม่น ขนาดชาวเมก็ยังยุบเนาะ
สองมื้อแล้วบ่สองมื้อแล้วบ่
บ่ค่ะ สามมื้อนี้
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 หนักทางมือมา
สองมื้อนะ
สองมือ
สองมื้ออยู่เฮือนเฮา
สองมื้ออยู่นี่นะ
อยู่เฮือนเฮาสองมือ
บ่มันก็ต้องใจเย็นๆนะนะประมาณสามมื้อผู้เฮาน่ะ
แต่ก็ลูกออกวิท้องหันใจมอนนะว่ามันนี่มันหนักเข่งน้ำท้องนี่
สามมื้อเลย
หมูเคยเข่งบ่
มันท้องท้องแข็งบ่แข็งเด้มันก็ยุบลงเลยเด้อว่า
มันก็อ่อนรัวดีได้นี่น่ะช้ำอยู่คนคนหนึ่งจังมันยัง
เออมันก็อ้วนลงแล้ว
บ่
เข่งกรีอยู่
แข็งบ่ ฮะ
เอาน้ำร้อนมาประคบบ่ได้บ่
คมอยู่น้ำห่อนน่ะคมอยู่
มันเป็นหยังเนาะ
คืนนี่รถที่ไหนมันเฮ็ดที่ใดได้หมอ
แห่มันออกบ่หมดบ่ยาแล้ววันใดน่ะ
จังได้เอากับจักเพิ่นเอาให้อยู่เฮมันเอามาพังอยู่
ย้านแต่แห่
ได้เติบอยู่
เนาะ
นักจนนักได้ถุงยางนะ
อืม
ย้านมีอีกคนหนึ่งบ่จัก
เอาสั้นเละจังว่าเว้ากันว่านี่ ว้าวเมวีว่ะ เมียมาเวียงเพิ่นน่ะคำคนหนึ่งแล้วก็ตายแล้วคนนั้นมันก็เจ็บแหละคนน่ะ
มีเพจบ่จักนะ มีช่องคนบ่จักลูกนะ
มันเป็นบดอยู่มันปวดนะปวดแล้วไปเบ่ง
เดี๋ยวเวลาว่าเราตกใจ
มีช่องคนบ่จัก
มันนี่เลย เอายางนวดเอายางแม่มันนวดเลย
อืมมันคือแข็ง
เพิ่นนอนหงายมันเป็นแต่ญาตินี่ได้คืนนี่นะ นอนหงายโลช้ำอยู่หน่วยมะพร้าวมันโดดดูมันขึ้นมานี่
ป้า
จูมปุยลุยมานี่ แต่ก้อยว่าไม่เท่าถามมาเบิ่งไม่ท้องนะจะเป็นยังมันนอนหงายอันนี้ดอกอีห้องมาเบิ่งในห้องแต่ว่าห้อง
อืม
เจ็บบ่ มันมาบ่ได้เจ็บมันหักจูมปุยลุยขึ้นคือก้นขี่หมอท้องนี่
อืม
ท้องนะบนมักชมบือได้บ่ได้มีได้บนเขกนี่มันขึ้นมาพี่มานี่
ขึ้นถึงเลยเนาะ
โบกอยู่มานี่
โอ
เฮ็ดได้ถูกนี่พวกหมู่เต็มเพื่อนอยู่หรอกหมู่นะ
้
เฮ็ดได้ตัวเองจักก็ไม่เท่
เมื่อคืนนี่หลายคนเติบบ่คืน
ลาอยู่สองคืนน่ะ มันมาอยู่นำ
อืม
พอวีว่าพังไปนี่แหละมันว่า ของคุณเจ้าอยากมามันให้อยู่พอวี
เจ้าใหญ่จับ <laughs> อยู่บ่เป็นคนน้อยเฮา
อยู่เป็นพุ่นน่ะบาง
มื้อนี้ไปเอาน้องพุ่นเอา
นางกำกับกล้องอีกเด้กำกับกล้องแม่เองเด้พุ่นน่ะ
อืม อ้าวว่าเห็นในคลิปเพิ่น
คนหน่อยก็นอนนั่นเนาะนอนเลยคนหน่อยก็ฮู้อยู่ที่คนหน่อยเนาะ
ผู้อยู่คนน้อยน่ะธรรมดาอยู่ว่ามันอยากนั่นให้
บ่ได้ให้ปานใดเนาะ
โอ้ยเนาะนอนเลย
สิได้แน่แม่แต่บ่แต่ว่าให้อยู่ได้ให้ดังอยู่ได้
อ๋อ
บ่คำตัวนี้นั่นลงนี่สิหันใจมอนอยู่ข่อย
ปกติก็ต้องเอาลวกอยู่เนาะก็บ่แข็งเด้เนาะท้องเฮา
เออรั่วอยู่แล้วลูกออกบ่เลยเฮฮาออกบ่เลย
ยันมีคนบ่จักเนี่ย
มื้อนี้อันตัวเหี่ยวปวดเหี่ยวชากออกเลย
เบิ่งนั่งจับเจ็บ ป้าไปเบิ่งนอก
บ่
คือมีแน่มาตัดเนาะได้แต่เบิ่งหรือมันกั้นตัวมันหวาดบาดบ่ว่ะ
อ๋อ
เอา
ยันแต่บาดติ
ให้ทางบ้าน
ยังมันถึกบาด
ว้าหลานข้อยก็ได้
อยากได้น้องบ่หามบ่
เอาแล้วนะ อยากได้อยู่ชงชัยอยู่นี่นะ
ไม่อยากไล่บ่
อยาก
บ่มีนมมากินบ่แม่บ่มีนมได้แม่เอ้าย่างผ่านกล้องไปอีกแล้ว ชาติเนาะอันนี้เนาะไอ้คนน้อยนี่คิดดื้อแท้ ป้าไปเบิ่งน้องป้าไปเบิ่ง
เบิ่งน้องไปเบิ่งไปเบิ่งน้อง
เอาย่างพี่ย่างข้างหลังป้าพี่ โอ้ยจะสิว่าในไหนเนาะกินยาเย็นเบิ่งก่อน
เว้าแล้วติอื้อ
กินเบิ่งเย็น
กินเบิ่งก่อนล่ะกะว่ามัน
น่ะกินยาเย็นเบิ่งก่อนบัดนี้
กินบ่น้ำ
ได้มื้อหนึง
ก็ได้
กินได้
สองมื้อแล้วมันยังบ่ลงน่ะก็ห่วยไปหาหมอง่ายได้อเห็นบ่
แม่น
ใส่เบิ่งตัวมันเข่งเลย
ไปเบิ่งตัวมันแข็งนะเนาะ
อืม เบิ่งนั่นแหละเนาะ
ย่านได้เห็นเนาะ
ย้านอยู่ได้เรื่องอันนี้เราก็ได้บ่เคยก็ยังย้านเรานะ
บางทีมัน จักมันเป็นอีหยังเนาะอยู่ในท้องเนาะเฮาก็
ยัง
แม่น
บ่จักคือกัน
มาเบิ่งแหน่เหอะ
แล้วไปช่องเนี้ย มันสิมีหยังได้ลูกอยู่ในตู้เย็นน่ะ
บ่มีหยัง
มีแต่น้ำแล้วนะ
มีแต่น้ำมันแล่น่ะหายมาใส่กินนี่
คนน้อยเนาะเอ้ย
เอาไหมฮะมันเย็นบ่ฮะ
บ่ได้ว่าอันเฮือนไผได้มาเฮือนไผก็แบบคือเฮือนเพิ่นนี่เด้
บ่คือดอกนาหญ้าตัวน่ะนาหญ้าตัวนี้ไปลำหน้านั่นไปเอาแต่น้ำล้าง
มาพี่มาเบิ่งอยู่อัดไว้บัดนี้ตู้เย็นน่ะ มาเบิ่งน้องพี่ดู
กินได้อยู่ฮะ กินได้อยู่แบบนี้นะ
ได้อยู่แบบนี้ไง ได้ก็เฮาแน่คุมให้กิน
กินหลายๆ
ทำมือเพิ่นกันตามเพลงนะ
กินออกรส แล้วมันก็เหี่ยวออก
แต่เพลงจำนะ
อื
ว่านี่พอได้แม่น้องนิ้วได้มาอยู่นำมาคุมมาอย่างอาบน้ำอาบก็อาบซื้อมันมีกินนี่ได้จ้ะอาบน้ำห้อนนะ
มเหี่ยวหน่อยดิ อืมเอาน้ำร้อนดิ
มาข้างมาอยู่นะไปคุมท้อง
อันอยู่บ่ได้นะอยู่ยาเย็นน่ะดีแล้ว
อยู่บ่ได้
คุณเจ้านี่อยู่ยาเย็นบ่
อยู่เย็นๆ
ยาเย็นเฮาอยู่ยาเย็น
กินที่ไรค่ะ
โอ้ยางผ่านไปแล้วเอ้า
ปุ่น
เราคนน้อยนี่
แล้วคุณเจ้ากินนะกินที่ไรชักหมอมือหนึ่งชักปิ๊ก
แม่เอ้ย
เฮากินน่ะ เฮากินหากไม้คนเอานะคนใส่เหล้าอะไรเนี่ย
เอออันนี้นะ ไม่ได้ผลหมู่ว่าก็มีอยู่เหล่าก็มีตัวหมอไม่คนเหล่าก็มีค่ะว่าตัวของไม้ใช้ก้อนหินนี่ก็มีใส่นี่นะ นี่แต่มันแบบบุกินเห้ล่า
บัดนี เฮาบัดบ่จักความเว้าอันตัวนี้เฮาบ่ได้กินอันนี้เด้ บัดคือเฮาบัดกินใส่เหล้าแล้วบัดคนใส่เหล้าหั้น
อีวานี่ก็กินของเราอย่างเงี้ย
โดยพี่น้อง
บ่เมาเลย
กินชั้นบา
แต่ว่ากินอันนี้นะ ถ้าว่าได้กินอันนี้แล้วกินอันนี้ซะเพราะว่าถ้ากินเหล้าแล้วน่ะ สิกินบ่ได้ เพราะว่าถ้าผู้ใดกินเหล้าบ่ได้ ก็กินบ่ได้คือเก่าเฮากินแรกๆมันก็มันรสชาติเหล้ารสแหละแต่ว่ามันบ่เมาซื่อๆแค่นั้น
กินบ่ได้เด้
มันจืดเนาะ
เออหากรสชาตินี่เหล้าเต็มๆเลย
เออ ยันแม่นคนโตหักไม้ใส่ได้จะมันจืด
กินนะติ
แบบแสบคอลงไปเลยเด้
นะเรา
กินนะติ
ไผ
แม่น
มีกินคนเราแล้วติ
กินกับเจ้าหักไม้ตัวนี้นะ
นี่ก็บ่ฮู้คือกันทางตู้อ้วนน่ะแหละตู้เต้นนั่นเราหามา ทางในตู้เพิ่นหามาให้เฮาก็จังแม่นเราเอาน้ำไผเฮาก็บ่จักคือกัน
ที่ว่าสิไปเบิ่งห้องยาผู้น้อมค่ะ
คนใช้เหล้าคือกันก็สิเป็นทางไม้เดียวแบบเดียวกันบ่หรือบ่แม่นบ่
ก็กินตัวนี้ลองเบิ่งหยาเอ้ย
มันได้โชว์ของมือพังเนาะ
แม่นพังเบิ่ง
มันเทื่อมันตัวนี้นะเดี๋ยวนี้ตัวนี้ละลายอยู่นี่
แม่นยันว่า อันนี้เรากำลังหาก็กินมื้อเช้านี่เนาะ
แล้วว่ามดลูกเราไม่วัน
หาก็กินมื้อเช้านี่
หากเข่ามันกินได้อยู่ไรมันว่าไม่ได้เหม็นไร
น่ะ
เป็นน้ำข้าวเหม็นบ่เหม็นไปจมคือ
เอากิน
เหม็นย่างนี่มันเข่ง
กินเพิ่นบอกว่าให้กินแบบใดคะ
อันนี้ เออกินข้าวได้กินแต่กะบาดบ่กินข้าวลูกมาแล้วก็กิน
กินแล้วบ่ได้คุมไว้บ่ เอ้า
กินเนี่ยก็คือเฮากินนี่แหละบ่ได้นั่นนะ
บ่เออต้องซ่าเด้อเฮานั่น
บ่เช้าคุ้มได้ว่าควมหัวเรา
ซาสามีเพิ่นกินอันเมียบ่ต้าเพิ่นกินนี่ก็เราก็กินน้ำธรรมดาได้ยาเย็นไปซี่แต่ว่าเอาผ้า
บ่ได้เอาแล้วติ
คมเด้
คลุมคือเก่า โดยไปเอาจอกไปลูกไปจอกใส่ก็
กลุ่มฮ้อนก็อดเอา
นั่นน่ะจ กปะปึ๊บ
ฮ้อนก็อดเอาอ่ะ
บัดนี้คุมประมาณเพื่อเฮาออก
เด้จอกจอกอยู่นี่แม่หนูหน่อย
เพื่อเฮาออกลายแล้วเฮาจึงลุกไปอาบน้ำสิได้ไง
อาบเรื่อยอยู่บ่
มันจังมีแฮง
เอออาบน้ำเฮาแบบเฮากุนนี่แล้ว โอ้กินข้าวขวดเลย
มันจังมีแฮงเนาะ
โอ้ยคนหน่อยก็ได้
ย่อโลดหามเลย
ว่าได้ เอาอีกบ่บัดนี้ เอาอีกบ่ลูกนะ
คือว่าถามตอนนี้ว่า
ยาโลดหมอว่ะ
เอ๊ะเอาอีกบ่
สิไปห้ำเขาจักสามเข็มนี่มันมีพวงมันหายเลย
โอ้
เอ้าว่าพื้นว่าน้ำแม่นหมอก็แม่นเฮานี่แหละว่า ไอ้หมอถามมันยังก็ดี ถามเหี่ยวว่ามันก็เออยังก็เออไม่ซ้ำที่ใช้นั่นซ้ำว่ะ นะถ้ามันนี่น่ะมาบาเจ็บได้
มันเจ็บติ
มันเป็นคำกูดีอยู่ได้เมียนทำ
มันแข็งๆอะเนาะ
โอ้ยตัวนี้แล้วก่อน
เอ้ย
งัดทางเข้ามาอีกแล้ว เอ้าอย่าไปจับกล้องป้าดู
เจ็บแฮงบ่ ตู้จ้าก่อนจะปะลุงสบายดีปะลุงไหม
ของเฮา สบายดีป้าลุงแม่นะครับ
สบายดีปะลุง หัน
คนให้เงินน่ะสบายดี
มาให้เงินเลย เร็วหนุนหน่อย
โหดเลยเนาะ
ฮ้อนเลย เพิ่นก็นอนมัดมือมัดเว้นเนาะเพิ่น
มันหูอยู่ว่าคุณแม่คำจะน้อยมันก็ให้แล้วก็กิน
บ่ละ โลปลายติเฮีย
โลเก้าขีดเห็นไหม
กลางคืนน่ะบ่ได้ให้ที่กลางคืนน่ะ
อ๋อ
มันให้
ให้อยู่เนาะลูกก็เลี้ยงง่ายอยู่
แม่น้องวีเพิ่นก็นอนหันแล้วแล้วก็อีก็เล่าเดี๋ยวมาเช็ดขี้เช็ดเงี้ยวยังอาบน้ำ
โลปลายที่ยา
เออ
โลป่ายมาหอดได้เงินเกิน10 ปีกายนี่ เรือเกินฉินแต้มนะชบเอาเหรอฉินแต้มนะ
บ่
ผู้ท้องเราใหญ่นะ
อันนู้นน่ะเกิดมา3โลถ้วน
เออมีแต่3 โลแต่เก่านี่แบบ4 โลชงกำมาเบืองแน่เขาว่ะ
เกิดมาใหญ่โลดเนาะ
เฮ็ดอุหลีติ
เออ
แต่บ่ต้องให้กินนมเกิดมาใหญ่โลด
แม่น
เดือน10 ปีกายนี่มันก็ยกคานไปแบบนั่งยืนโพดเยะๆเดี๋ยวมันก็ น่ะเจ็บปากแค่มาจะเอาน้ำมนต์น้ำหยังไปให้เพิ่นอยู่เต็มโก
คนหน่อยกับพี่น้องเอ้ยย่างหวนอยู่
ได้อยู่กับที่แน่นี่นะ
<laughs>
มาได้นี่นะ
ยังนี่นี่บ่
ใหญ่เป็นบ้าวละ
มาได้อันกินเหล้าถามอีกก่อนอันกินเหล้าน่ะชักมือเพิ่นให้อยู่นะ
เอาอยู่11มื้อ
เออเฮิงดิจ้ะ
อยู่11มื้อเฮาน่ะ
ได้เบิดหลายแต่บ่เหล้าน่ะ
เบิด15ขวด
หากว่าได้เมากินกะเนาะ
บ่ได้เมาบ่ได้มีอาการเมาคือกินน้ำนี่เด้
นมกับมาโลดบ่นมกะ
นมนาเด้อเฮากินนา เฮามาแต่ห้องหมอตอนแรกเนาะมาปึ๊บก็กินเลยกินเลยแต่ก็คือประมาณ3ชั่วโมงนมออก ประมาณ2ทุ่มนี่แหละนมออกเลยแบบว่ามันสิคัดแล้วเด้ มันสิคัดเต้า
บ่ได้บางหำนี่กินนมจะบ่หรือกินนมชื่อ
กินนมเฮาเองเลยบ่ได้ซื้อบ่ได้กินนมซื้อจักบาท
ห่าง เนาะ
กินนมเฮาเองเลย
สบาย
แต่ว่าอันนี้กินนมซื่อบ่เนี่ย
เพราะว่ามันคัดเต้าแล้วเฮาดูดก็ออกเลยเด้ ออกง่ายได้กินเดาอันนั้นน่ะ
กินนมซื่อบ่นี่นะ
อ้าวนมแม่มันบ่ออก
อื
มันยังบ่ออกเพิ่นว่าเอานมเชิมก่อนเด้อเพิ่น
ม อ
แม่นถ้าว่านื
ม
มบ่ออกเป็นมื้อเลยต้องกินนมอันนี้อยู่แล้วเพราะว่าเด็กน้อย
เออนั่นแหละเพิ่นว่า
แม่น
มันเกิดมามันก็ต้องอยากอยู่แล้วคือเฮาบัดล่ามชั่วโมง2ชั่วโมงมันก็ออกโลด
ถ้าบ่ให้กินก็บ่ได้ติให้แหล้วเนาะ
แม่นโอ้ก็ให้ได้เด็กน้อยอยากเนาะ
อือ เกิดมายากแล้ว
<laughs> ต้องกินได้เกิดมา
อันคำกิน
เกิดมา
คำว่ากินนมเชิมได้ว่านมแม่ออกนั่นให้กินนมแม่คำว่าบ่กินนมแม่น่ะบ่ได้ร้อยได้นางนี่นะเพิ่นว่า
เพิ่นเว้านะติ
เพิ่นว่า บ่ร้อยได้เพิ่นว่า
เพราะว่าก็เกิดมาก็โลหน่อยแน่เนาะ
เออมันโลน้อย
โลหน่อยแน่
โลน้อย
ตะวันดอกอี ลูกอีนางนี่น่ะเพิ่นว่า โล7 ขีดเห็นน่ะได้มันก็ยังแน่มันยังน้อยอยู่เดี๋ยวนี้ก็
เอ้า
เด่นหันเด่นนั่นเลยเพิ่นน่ะลำน้ำก็อยู่เพิ่นน่ะ
นั่งดินน้ำนองคนก็ข้าวเดียวนึงกะอันนี้หากะมาชิกว่าเช้ากว่านาทีอยากเมื่อเลย
<laughs> เมื่อเลย โอ้ยอยากเมื่อแล้วบ่อยู่แล้วบัดนี้
เนาะ
อืม
บ่อยากไล่บ่น้องน่ะหามเอ้ย
อยากได้บ่โอ้
บ่อยากได้ติ
บ่อยากได้
โอ้โห สาดเนาะ แต่อยากได้ก็ไปสิให้แล้วนะ
เป็นยังเป็นยังบ่ขี่รถไปนำพ่อแชนพู ขี่รถไปนำพ่อแชนเป็นยังอะน่ะ
เมา เมารถ
อยากได้ป้าก็บ่ให้ดอกป้าออกยากจำละ
เมารถ
เอ้าย่างพันกล้องพันลูกอยู่
แน่ โอ้อยู่บ่เป็นอะไรเลย
คักนะ เนาะนานกันเลย
แต่ว่า
แย่เนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยเสนคือบ่ชวนนั่นจิบ่จิตเพิ่นนั่นว่าเฮาก็หากันมาได้ป้าเอ้ยเพิ่นว่าไปบ่เวียงเพิ่นได้ไปนำ
เออ
มันก็อยากอยู่อยู่ได้
บ่ได้ฮู้เลยนะ
เพิ่นโทรมาโดดเอ้าโทรว่ามัน
บ่แชนเพิ่นน่ะ
บ่ได้ฮู้ได้ทางบ่จิตเพิ่นก็ได้
ยังอันนั้น ไผเป็นยังเอ้ยว่า
ถามแม่น้อย
ทางพ่ออนุนน่ะเราบ่ฮู้จักว่าป้าเพิ่นน่ะถือผ้า
ๆเออ
เออ
เพราะว่า
ฉันได้เพิ่นเว้านะ
เราบ่จักเพราะว่าทางก็บ่ได้เคยเว้าสู่เราฟัง
มันออกมาเอาท้องปุ้งว่าซะเพิ่นว่า
คือเฮาว่าได้เคยเห็นอยู่เราก็เห็นย่างกายกันอยู่
อืม
ว่าเวียงเพิ่นบอกว่าเอ้าบ่ได้แม่นเจ็บท้องนั่นนี่บ่เจ็บท้องนี่ลูกเพิ่นว่าเอ้าฉันบ่สาวบ่ได้จักหยังได้เพิ่นเอารถมาเอานะ
ว่าเห็นว่าเราปุ้ง ตื่นมาแล้วก็ไปค่ำมาแล้วก็มาว่าบ่ได้จักว่าซัง
เออ บ่ซะบ่ได้
ก็ มานำกันแน่มือที่เพิ่นเจ็บท้องนะ
มาแล้วก็ทั้งป้าเพิ่นก็พากันลง
มาแต่ข้างนอก
อืม
บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นเจ็บท้องฮู้อยู่ดอกว่าเพิ่นท้องหั้นนะเห็นเพิ่นเลื่อยอยู่
เมื่อ
บัดถามพออนุน้อยเพิ่นตอนเช้าบ่เพิ่นทักถามนะ
แม่นๆตอนเช้า
ว่าสิไปงานออกไปเวียกนี่แหละ เอ้าว่า เมื่อคืนนี้นอนดึกว่าไป
อืม
อันนั้นเพิ่นว่า หากับอันนั้นเพิ่นว่า
พา ทางป้าไปห้องหมอ
แม่นครับ
ตกใจเอาใครเป็นยังจักยังไม่ได้ถามอยู่เพิ่นว่า
อ้าวว่ะ อ้าวว่ะเพิ่นคลอดเดือนนี้บ่ว่ะเออเดือนนี้เนาะเดี๋ยว4เดือนแน่เพิ่นว่ายังอีก
ทางลุงโทรมาแล้วพาลงไป
อ๋อว่าวันที่ 30ท้ายเดือนคุณเนาะ
4เดือนคลอด
บุญหมดตัวเองก็ไปหน้าว่าสินอนมื้อน่ะ
เออ
แต่ปู่เจ้าว่าบ่นอนก็ย่าเมื่อโลดเพิ่นน่ะ
เออ
บุญทองมาตัวมื้อน่ะ
บ่กล้าอยู่แล้วเนาะท้องใหญ่ใกล้สิคลอดแล้วไปนอนนาบัดนี้ย้านยากหั้นแหละเนาะ
ท้องใหญ่ว่าป้าแล้วว่ะ
บาดเจ็บอยู่นายากเด้
ยากแหน่ทางรถทางรางเจ้าอยู่ไสแต่นี่ก็ยังยากบ่แม่นง่ายโทรใส่รถเขาเว้าจันบัดท้ายก็หาลุงรถเที่ยวนี้เพิ่นน่ะโทรบอกหมอเวียงหมอเวียงมาขับเอาเพิ่นน่ะเฮ้ยบ่ให้สิโทรใส่หมอแสนเพิ่นน่ะ
จักสิแม่น แม่น เออ
โทรใส่หมอแสนที่เฮาพบกันอยู่บัดนี้เพิ่นน่ะ
<laughs>
เว้าไปก็ บ่ได้ตีหยังดอกตีเพิ่นบ่ได้มารอมาเดียวจักดิ
เออ
ห้องกว่ากว่าเกี่ยวสามคนให้ตัวเองเลย
เจ็บบ่น่ะ
ปวดบ่ปวดเหี่ยวนะ
เอาไปไป
ปวดเลย
เหี่ยวบัดนี้เหี่ยวไป
ทางเป็นแค่ปวดนะบ่
โอเคโอเคจักความเฮ็ดเนาะ
ปวดก็ออกไข้อยู่เดี๋ยวนี้
เราก็เหี่ยวอยู่ปวดเหี่ยวอยู่
ปวดเหี่ยวเพิ่นน่ะ
เหี่ยวบ่ มันเด้งนะอย่างเอ๊ะตกเลยเหี่ยวนะบิ่นโยนะคอยพยายามถ่ายยิบนะหนูเนี่ย
ฮะปวดลงเหี่ยวเลย สู้บ่ว่าป้าเอาจับมือ
เออๆ
ชูบ่
ชู้เนี่ยจุ่มคือช่างย่อมึงว่าเจ้ากะ
อยู่บ่
สู้ไป
ค่อยลุกเด้อค่อยลุกเด้อ
ไปอัน
ขึ้นจะออกคุณไหนจะออกของน้ำตัวเองก็บ่ให้ออกขังอยู่นี้ว่ะ
ไปบ่
อย่าลมจับลมหยังว่ะ
อ๋อ ลุกก็ลุกยากเนาะ
นักไร
แม่น
อ๋อ เข้าหันบ่ป้าเอ้ยเข้าหันบ่
เฮารถบ่เข้าใจเพิ่นเนาะ
เฮาบ่เข้าใจเพิ่น
เพิ่นบ่เข้าใจเฮาบ่
นะเวลา
เพิ่นเข้าใจอยู่เฮานี่เนาะย่าเนาะ
เอ้า
เวลาเฮาเว้านี่เข้าใจอยู่เนาะ
เวลาเขาว่านี่ได้ยินเนาะได้ยินมันอยู่ใครอยู่
อื
จักอยู่ดอกเขา
ใคร
แต่ใครแต่นั้น
เว้านี่บัดอันมาเพิ่นสิพากให้เฮาบ่เฮาบ่จัก
บัดเวลาคนเว้านำเฮาเฮาสิบ่เข้าใจบัดนี้
แม่น
เอ้า
แต่หาสิว่าจั่งใดติ
คนน้อยก็เอา ซะเนาะเดี๋ยวเมื่อป้าเด้อบอกป้า
เออโดยขอบใจสบายด
ป้าเด้อบัดนี้เด้อ
บอกน้องน้อยเมื่อป้าเด้
ี
โดยเช้าไวๆบัดนี้ก็ได้
อ สบายดี พี่น้อง
เศร้าไว้
กินน้ำนั่นแหละ
นี่เวลากิน
เออชิดปลายมือนี่ติบ่เจ้าอยู่บ่แม่นทำเจ้า
น้ำ 11มื้อ
11มื้อติ
เฮาอยู่11มื้อแบบปฏิบัติดีโดได้บ่ได้แบบว่าเฮ็ดอะเลาะอะและได้
อืม
นี่ ตั้งใจกินน้ำนะกินน้ำแล้วก็นอนมีบเอาผ้ากวมหัวนี่
นี่เอาตัวนี้หมดได้
ผ้านี่กวมหัว
นี่อัน
เอาผ้ากวมหัวแล้วก็ลุกมาแล้วไปอาบน้ำประมาณ3มื้อ4มื้อมันก็ไข้แน่แล้ว
ตัวนี้นะเพิ่นให้คมเพิ่นให้คมหูมันอันนี้ ให้คมเขาคมอันนี้แหละตัวบุญลูก
เอาเมื่อก็เมื่อลูกไปโอ้ย
แล้วยังไปใช้
ไป
เนาะ
นั่นอีก
ไปเอาไปไป
โดยเอาแต่พี่น้องเอ้ย
โอเคเช้าไวๆเด้อบัดนี้เด้อ
หายเลยเศร้า
ดีเศร้าไว
กินน้ำ
แล้ว
ๆ
หลายๆแม่นจักหน่อยก็เซากินน้ำแล้วก็เซา
เดี๋ยวอยู่กำได้ก็เช้า หากะมาแต่ห้องหมอ2มื้อนึงวะเนาะ
เบา
ชง มันก็ยังแหน่แต่เฮาแต่ได้ทอดอยู่เฮือนแท้มันก็ยังเจ็บอยู่แล้วก็โตนี่หมู่จับหมู่โช
สอง แม่นยา
แม่นแม่นแม่น
มเฮา อันนี้ก็เพิ่นเว้าเพิ่นก็เว้าอยู่โอ้ยแล้วสิเจ็บมันแม่ง่ายเพิ่นว่าแม่แพ้เพิ่นก็เว้า
เจ็บอยู่แล้ว ไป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 
เออ
เออเมื่อช้าลูกหล่ะ
โอเคไปเมื่อได้ยาแล้ววันนี้แล้วอยู่ดีมีแห้งเออ
โดยขอบใจสบายด
ไปีเยี่ยมว่าบ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นนะว่ะ <laughs> เห็นทำเพิ่นอยู่มื้อเช้านี่
เจ้าอยู่เฮือนเห็นบ่ เจ้าอยู่เฮือน
อยู่ในเฮือนมื้อนี้นะบ่ได้เอาไปนอกหรอกมื้อนี้มีแต่บ่จิตเพิ่น
ไปตะบาจิตบ่
แม่น
ต้มน้อง
มีแต่บ่จิตเพิ่นออกข้างนอก
น้ำต้มยังมิวน่ะดิ
โอเคโอเคเนาะพี่น้องเพิ่นก็ปากบ่ได้เนาะเพิ่นเป็นใบเนาะพี่น้องเพิ่นทางคนน้อยเพิ่นก็ได้
ฮะ
โดยพ่อแม่พี่น้องก็ได้เข้าไปเยี่ยมเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นก็ กินน้ำร้อนบ่ได้เนาะพี่น้องอยู่กำอยู่ไผก็บ่ได้เนาะมีแต่กินน้ำมนต์เพิ่นเนาะ ก็แน่นอนก็จั่งใดก็เซาไวๆบอกเพิ่นเนาะ ก็เพิ่นเป็นใบเด้อเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นใบ เพิ่นเว้ากับเฮา บ่เข้าใจเฮานะบ่เข้าใจภาษาเพิ่น ว่าเพิ่นเว้าบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะมีแต่อึ้งอึ้งอึ้งหมดเนาะ บัดเฮาเว้าใส่เพิ่นเพิ่นบัดเข้าใจเฮาเนาะโอเคเนาะพี่น้องก็สิเมื่อเลยเด้อเนาะพี่น้องเนาะทางอนุน้อยเพิ่นก็สิเมื่อเลย ว่าสินั่งนำเพิ่นจักหน่อยจักนิดก็สิได้เมื่อแล้วว่ะ วันนี้บ่าเผาเมื่อเลยแม่นเผาเมื่อแล้ววันนี้โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แล้วก็ กดติดตามเด้อเนาะพี่น้องเนาะไว้พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสบายดีอนุน้อย สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายเด้อเนาะไว้พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องโดย